โรงงาน Pop-N เวสเทียหก รับแล้วค้าง
มันค้างเหรอตัวเอง
ไม่มี
ก็อุดเลย อ้าว รีเห็นไหม
ออกมา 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 อ้าว ปิดประตูเหรอ นึกว่าจะเปิดประตูแล้วยิงลง
ไม่เปิดก่อนปิดก่อนไง เอาดิ มันเดินไปทางโน้นหมดไก
อืม
มีทางป่ะ อ๋อ มันขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนแล้วออกมาไง นี้แน่เลย
สงสัยมันจะอ้อมมา
เคาะเลยไกด์
นั่นไงอยู่ข้างบนนั่นน่ะ ตีกระจกอยู่ข้างบนน่ะ
เคาะเลย
นั่นไง โอเค พอละ นี่ไงอยู่ข้างบน โอ้กรีดมาแต่วันเลยนะ นี่สอมนอก มาผีกรีด มากันเต็มเลยว่ะบอยข้างนอก
มัน เออมาตอนนี้ก็ดีให้มันมาเถอะ
อืม เนี่ยกำลังวิ่งมาทางประตูเรา
ดีกว่าเราไปกองอยู่ข้างในเราไม่ได้เคลียร์
ข้างขวาบอย นี่ทางขวานี่
เหมือนกัน
ทางซ้ายอยู่นอกรั้ว
ไปเดี๋ยวเราไปเคลียร์ข้างบนมึงรื้อของหมดแล้วใช่ปะ
หรือในห้องนี่รื้อแล้วแต่ว่าห้องอื่นยัง ปิดประตูก่อน เอ้ยกั้นก่อน เออ ในห้องน้ำเคลียร์ละ ในที่มันมีใต้บันไดด้วย
ไอตัวกระโดดใต้ห้องน้ำอ่ะมันไปยิงหรือยัง
เรียบร้อยละ สองมีสองตัว
แล้วขึ้นจุดแดงตรงไหนตัววะ
ไม่มี ของกูไม่มี
ของกูมีกูบั๊กเหรอ
ดีเลยมั้ง อ้าว จุดแดงเมื่อกี้ ยิงไปได้เหรอ อ๋อ ในข้างนอกปะ
นั่น
ไหนวะ นั่นไงตี ตีไอ้เหล็กอยู่ข้างนอกเนี่ย มันมามันมีอยู่สามตัวอยู่ทางขวา
ก็ต้องออกไปถ้างั้นอะ
ถ้าอยู่ เดี๋ยวรอมันตีเข้ามาก็ได้
มันกลายเป็น มันกลายเป็นไอ้นี่ไปแล้วอะ จุดแดงไปแล้วอะ
อืมนี่มันกำลังตีเข้ามา
อืมรอตีก็ได้ไม่เป็นไร
อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย นี่นี่นี่อยู่นี่
ตีแล้วเหรอ?
รอเปล่ากำลังรอให้มันตีออกเข้ามาก่อน
อ๋อ มึง มึง มึงไอ้นี่ไว้เหรอ บล็อกไว้เหรอ?
เปล่าเปล่านี่มันตีจนแตกแล้ว
ทางออกอะ มึงตี มึงบล็อกไว้
อ๋อเออใช่อืมจัดการละอุ้ยเรียบร้อยไปขึ้นบันไดหมด
อืม มัน มันแตกอยู่ตรงนี้วะ หรือยังไงโน้ต
ไม่มีของโอ้มอุ๊ยโดนตีวิ่ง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 หมด
ทุกอย่าง
ซ่อมปืนแป๊บ ข้างนอกมีซอมบี้ตัวหนึ่ง โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ ป่ะ ตรงนั้นต่อ เออ ไม่มีรอบนอก ป่ะ
พระพาคามมึงเคยไปป่ะ
ลงลิฟต์ ตรงไหน
นู่นน่ะ
ย่างเลยวะ
มันมีเหมือนมีทางไป
ขอดูก่อนนะ ต้องขึ้นทางนี้แล้วโดดขึ้นไปข้างบน
เพิ่งไปเลยเสียเวลา
อืม ป่ะ ปิดตู้ก่อน ทางขวา
มีตัวใช่ปะ
อืม มีสองตัว ป่ะ หมดแล้วมั้ง เออ เลือดบอยครึ่งหนึ่งอะระวัง มันตีจนแตะเข้ามาเว้ย อันนี้ ปิดก่อนนะ หึตัวอะไร อ๋อ ตัวในลิฟต์ใช่ไหม ยังไม่ตายวะ
ยัง
มา ลงมา เสียง กูไปห้องซ้ายนะ มายัง
กำลังขึ้น
โอเค
มีสเตียรอยด์บ้างวะ
ขอดูแป๊บหนึ่ง ไม่มีว่ะ
อืมอืมไม่เป็นไร
ปิดดู
ตัวเห็บปากมาละ
เอายัง ยิงแล้วนะ ทางซ้ายมีตัวหนึ่ง
หยิบผิด
เดินเป็นงูเลย
กูเสือกไปหยิบปืนไอ้นี่ sniper กูว่าทำไม เอ็ม หกสิบ กูยิงได้ทีละนัด
<laughs> หมด
เอายัง
แป๊บหนึ่ง รื้อของ
อันนี้ดีหน่อยไม่ต้องไอ้นี่
อืม ยังไม่ตายเว้ย โอเคเรียบร้อยตาย
นี้ด้วย
โอเค เรียบร้อย ห้องนี้ไม่มีมอน
อืม ทุกทีเปิดแล้วมันยังไม่สปอนรอบนี้แม่งสปอนเลย
<laughs> รอบนี้สปอนเลยเว้ย
มันไปไหนวะ
น่าอยู่บนหัวเราอ่ะ เดี๋ยวรอมันโดดลงมา ระวัง เดี๋ยวตายอีกอะ มันปาข้ามไม่ได้ไหมเหรอนี่ไง มันปาข้ามไม่ได้
โดนไปห้าสิบ
น่าจะอยู่บนหัวเรา ว่าไง เดี๋ยวเคาะออกมา
เหลือไม่กี่ตัวแล้ว
เดี๋ยวไม่กี่ตัวเยอะมากเลย อยู่ด้านซ้ายอ่ะ มึงจะไปล่อปะล่ะ เดี๋ยวกูได้ รอกั้นรอ อ่ะ เดี๋ยวกูกั้นรอ ใช่ไหม
ใช่โดดลงมาแล้ว ลงมายิงเลยไม่ได้เหลือตัวใหญ่
โอเค เหลือสามตัว น่าอยู่ข้างบนอะ ตัวไหนวะ นั่นไง ลอยข้าง
ตีนะไอ้พวกตัวหลุดไป
ๆยิงอยู่
มันหลุดไปไม่กี่ตัว
อืม อีกตัวหนึ่งกำลังวิ่งมา ตาย ขึ้นไปดูข้างบนก่อน
อืม
ข้างหลังบอย
กลาง ยิงให้ด้วย
อ่ามันลุมกูอยู่ ตายหมดแล้ว ขึ้นไปดูใหม่
เคลียร์ด้วยที่เหลือไปแกะกล่องก่อน
อืม ใส่ข้างนอกน่าจะเยอะแน่เลย
ฮะ
หืม
ตก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตรงนี้อีก อีกหน่อยหนึ่งรู้สึกจะอยู่ตรงห้องนี้ เนี่ยอยู่ห้องเนี้ย เดินมาแล้ว อุ้ย มันมาจากไหนวะ
ทราบว่ามอนนอก
มอนใน ยังไม่หมด มันโดดมาหากูละ อีกสามตัว เออ อยู่ข้างบนน่ะ กระโดดเย้งเย้งเย้งอยู่น่ะ อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ในห้อง อีกตัวอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ ขอไปหาอีกตัวก่อน
ไกด์เก็บของให้ด้วย เต็ม
แป๊บนึง อืมอืมอืม กูหาอีกตัวก่อน อ๋อ นี่ไงอยู่ในห้อง ตีไอ้นี่อยู่
กลัวกระสุนมึงใส่ไว้ในลังอยู่
โอเคเคลียร์
ไม่ไวกว่า
เคลียร์แล้ว
มาเก็บของด้วยไกด์
กำลังไป
ไม่ไม่อันนั้นเก็บหมดแล้ว
อ๋อ
ในลัง
อืม เสร็จแล้ว
แป๊บนึงกูได้ shotgun level หกมา
อือฮึ
ไม่ต้องไม่ต้องสร้างอะพอดี
ช่อง เก็บหมดแล้วใช่ไหม
เก็บหมดแล้ว
กล่องเครื่อง
ไปข้างไหนวะใคร
เออแป๊บหนึ่งเออประตูนั้นอะประตู ทางนี้ทางนี้เออประตูนั้นอะเออแล้วก็ลงข้างล่างแล้วก็ขึ้นข้างบน
Airdrop อยู่ตรงไปเอาด้วยนะ
อ๋อถ้าพลังชีวิตเต็มมันใช้หยิบนั่นไม่ได้ดีกว่า
อะไร
ใช้ไออ่าที่ปฐมพยาบาลไม่ได้ถ้าพลังชีวิตเต็มกำลังขึ้นอ่ะกลับบ้านเสียงซอมบี้ที่ไหนวะโน่นอ่ะกลับบ้านโฮมโฮมอยู่ตรงนู้นสองกิโล